ก็โอเคครับวันนี้มี PSP รุ่นพันมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็น ราคาย่อมเยาแล้วก็สามารถเล่นได้จริงๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นพันที่ค่อนข้าง สภาพสวยมากๆนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นสายชาร์จกับตัวเครื่องแค่นั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสาย USB ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี สายData นะครับ แล้วก็เป็นตัวชาร์จนะครับ ก็ไปเสียบกับ อะแดปเตอร์มือถือหรือว่า จะเป็นปลั๊กไฟที่มันมี USB ชาร์จก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จตัวเครื่องนะครับ เป็นรุ่นพัน ผมว่ารุ่นพันที่สวยที่สุดแล้วนะที่ผมเคยจับมานะครับตัวนี้ ก็จะ นี่ครับสภาพด้านหน้า นะจะมีแค่พวกฝุ่นหน้าจอก็มีฟิล์มติดไว้นะครับ นี่ครับเป็น memory 8 กิกนะครับด้านบน นี่ครับสภาพสวยมากนะครับUMD เปิดได้ปกติ นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เครื่องนี้ใหม่มากๆใครที่ซื้อไปสะสมหรือว่าไปตั้งโชว์ก็ สามารถซื้อไปวางแบบนั้นได้เลยนะครับ เครื่องนี้ ช่อง memory นะครับ ปุ่มเปิดปิด ตรงนี้นะครับก็จะไม่มีรอยอะไรให้เห็นเลย นะครับ ด้านล่างนะครับมี serial number เนี่ยช่องชาร์จ สภาพมันค่อนข้างที่จะใหม่นะครับเครื่องนี้ โอเคสภาพประมาณนี้ นะครับมาดูที่ System นะครับ ตัวนี้เป็น New Battery ชาร์จไว้ที่ 81% นะครับ ก็จะใช้ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ประมาณนั้นไม่ได้ถึง 6 ชั่วโมงแบบที่บอกไว้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับเราเล่นด้วยว่าเราเปิดเสียงเปิดแสงเต็มที่แค่ไหนนะครับ System Information นะครับ 6.60 Pro B10 แปลง เล่น ก๊อปนะครับ แล้วก็มาดูที่ Analog นะครับ กับหน้าจอ จริงๆแล้วรุ่นพันมันไม่ได้เป็นรุ่นที่หน้าจอมันขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ดูสีหน้าจอก็ขาวนะครับ ไม่มี ออกเหลืองอะไรเลย ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ Analog ไม่เดินเองนะครับ ตัว Analog ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ Memory เป็น Memory 8 กิกนะครับ เป็นเมม ไม่ใช่เมมแปลงนะ เป็นเมม แบบช่องเดียวนะครับ มี Bomberman นะ Dynasty Warrior นะครับ Metal Slug Double X Harvest Moon นะครับ Naruto Burnout Dragon Ball Z2 นะครับ PES 2020 PES 2018 นะครับGTA Vice City นะครับ God of War นะครับ แล้วก็มีเป็นตัว Fast Recovery เอาไว้เรียกเกมกลับ นะครับ ประมาณนี้เลยเกมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทดสอบ เกมเดิมนะครับ Metal Slug นี่ครับเครื่องนี้ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็ สมบูรณ์มากๆนะครับ ได้ครับ ปุ่มโฮมก็ใช้ได้ปกติ มีแพดนะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียงก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็เป็นปุ่มมิวเสียงนะครับ ใช้ได้ปกติ ปุ่มแสงหน้าจอใช้ได้นะครับ ปุ่ม D-pad ใช้งานปกติ นี่ครับ การใช้งานลื่นไหลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องนี้ก็ได้ไปในสภาพที่ สวยๆนะครับ การใช้งานลื่นไหลก็จะอยู่ที่ประมาณพันกลางๆนะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจก็ทักมาที่แฟนเพจนะครับผม สวัสดีครับ